ไปไหนไปไหนไปไหน เอ้ยเอ้ยลงมาลงมาลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้เลยขาก็เปื้อนๆวันนี้ตัวเน่าแล้วด้วยวันศุกร์แล้วด้วยอืม อืม อยู่ข้างล่างไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ อยู่ข้างล่างไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ โอ้ อือหืออือหือ เออ แขนแขนมือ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  มา เจ็บ ผ้าก็ส่วนผ้าสิ อ้าย ลามปามอ๋อลามปามไปที่มือเหรอ อืม อืม อืมอืม คันเขี้ยวออกมา เล็บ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  อืมอืม เอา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 เจ็บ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  อืม เจ็บเด้ อ้าย ทางนี้สิต้องถอนหายใจไม่ใช่เองถอน อืม เจ็บ อ๋อ เจ็บ ว่าหัวก็กัดแต่ผ้าสิหัวอย่ากัดนิ้วเรา อิช อ่า มันสนุกตรงไหนฮะกัดผ้ามันสนุกตรงไหน มาปลุกทุกเช้าแล้วมากัดผ้าเนี่ยฮะ ดูฟันสิ ดูฟันสิ ตึ้ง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  โอ้โอ้หัวหลุดเลย หัวหลุดเลย ทำไงอ่ะ จับไว้จับไว้ อืมเอา กินไม่ได้ กินไม่ได้ กินได้ที่ไหนล่ะ อืม หยุดกัดแขน มา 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 ขอขาหน่อย ขอขาหน่อย